หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ22เพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้า96ย่อหน้า4บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่านให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ สดุดีบทที่121ข้อ1ถึงข้อ2บอกว่าข้าพเจ้าจะเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเยโฮวาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก มิตรภาพซาบซึ้งซึ่งเต็มด้วยยินดีพึ่งพิงอิงอยู่ที่พระหัตถ์เดชาเป็นพระพรหนักหนาเป็นสันติปรีดาพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันแสนเบิกบานเดินตามมารละคาด้วยฤทธาพระองค์ทรงนำฉันไป แสงกล้าขึ้นทุกวันเมื่อฉันเข้ามาไกลพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา ใจฉันไม่มีกลัวใจตัวไม่หวั่นหวั่นพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์ของท่านพระองค์มาอยู่ไกลใจฉันสงบพลันพึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา พึ่งพิงอิงอยู่พ้นจากศัตรูพ้นการตกใจ พึ่งพิงอิงอยู่พึ่งพิงอิงอยู่บนพระหัตถ์เดชา เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน4 กรกฎาคม สหรัฐอเมริกาในคำพยากรณ์ ข้าพเจ้าเห็นสัตว์ร้ายอีกตัวหนึ่งขึ้นมาจากแผ่นดิน มันมีสองเขาเหมือนลูกแกะและพูดเหมือนอย่างพญานาควิวรณ์บทที่13ข้อ11มีอยู่ประเทศหนึ่งและเป็นเพียงประเทศเดียวที่มีคุณสมบัติตรงตามคำพยากรณ์นี้ซึ่งมันชี้ตรงไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไม่ผิดพลาด นี่คือลักษณะที่โดดเด่นของการกำเนิดและความเจริญก้าวหน้าของชนชาติเรา และมีเขาคล้ายกับเขาของลูกแกะเป็นสัญลักษณ์ของความไม่เป็นภัยและสุภาพอ่อนน้อมเป็นสิ่งแสดงให้เห็นลักษณะรัฐบาลของเรา ซึ่งเผยให้เห็นหลักการพื้นฐานสำคัญสองประการคือการปกครองแบบสาธารณรัฐและดำเนินตามหลักการของโปรเตสแตนต์วงเล็บเปิดเสรีภาพในการนับถือศาสนาวงเล็บปิด พระเจ้าทรงกระทำการเพื่อประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่าประเทศอื่นใดที่แสงอาทิตย์ส่องไปถึง ในประเทศนี้ พระองค์ทรงจัดเตรียมที่ลี้ภัยให้แก่ประชากรของพระองค์ที่พวกเขาสามารถนมัสการพระองค์ตามที่จิตสำนึกปรารถนา ในประเทศนี้ความบริสุทธิ์ของคริสตศาสนาเจริญก้าวหน้า การสอนหลักข้อเชื่อเรื่องการมีคนกลางเพียงผู้เดียววงเล็บเปิดพระเยซูวงเล็บปิดระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ก็สอนได้อย่างเสรี พระเจ้าทรงประสงค์ให้ประเทศนี้ดำรงอิสรภาพเพื่อคนทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ตามที่จิตสำนึกของเขาต้องการตลอดไป พระองค์ทรงมุ่งหมายให้สถาบันต่างๆของพลเมืองในประเทศนี้มีการขยายเมล็ดพันธุ์แห่งอิสรภาพนี้ออกไป เป็นตัวแทนสิทธิเสรีภาพในการประกาศสั่งสอนข่าวประเสริฐ แต่ศัตรูของความชอบธรรมทั้งหลายมีแผนการมุ่งร้ายต่อพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อประเทศนี้ มันจะนำเอากิจการต่างๆที่จะชักนำมนุษย์ทั้งหลายให้ลืมว่ามีพระเจ้า การหมกมุ่นอยู่กับทางฝ่ายโลกและความโลภซึ่งเป็นรูปเคารพจะถูกชักจูงโดยจอมหลอกลวงจนกระทั่งพระบัญญัติของพระเจ้าซึ่งยึดถือไว้ทั้งสิ้นกลายเป็นโมฆะ วงเล็บเปิดไม่มีผลบังคับใช้วงเล็บปิด ข้าพเจ้าได้รับการเปิดเผยให้เห็นซาตานกำลังเร่งแซงเพื่อชิงไปจากเราทั้งหลาย บริวารของซาตานจะทำให้พระบัญญัติของพระเจ้าเป็นโมฆะ ประเทศของเราเคยภาคภูมิใจในเสรีภาพด้านศาสนาจะมาถึงซึ่งที่สิ้นสุด เมื่อประเทศของเราดำเนินการผ่านสภานิติบัญญัติเพื่อออกกฎหมายบังคับความนึกคิดของมนุษย์ทางด้านศาสนาโดยการบังคับให้รักษาวันอาทิตย์และใช้อำนาจต่อต้านผู้ที่ถือรักษาวันสะบาโตวันที่7ของสัปดาห์ที่สุดแล้ววัตถุประสงค์และเป้าหมายของพระบัญญัติของพระเจ้าจะหมดความหมายไปจากดินแดนของเราและการละทิ้งศาสนานี้จะตามมาด้วยการล่มสลายของชาติ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ ขอบคุณสำหรับพระคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงรับเอาภาระของเราไปทรงประทานสันติสุขและการหยุดพัก พระองค์ได้ทรงรับการทดสอบ และได้พิสูจน์ให้ผู้เชื่อเห็นว่าเมื่อเรามอบการถูกทดลองให้พระองค์เราจะได้การปลอบโยน เมื่อมอบความโศกเศร้า เราได้ความรักของพระองค์ เมื่อเรามอบบาดแผลเราก็จะได้การรักษาจากพระองค์ เมื่อมอบความอ่อนแอเราจะได้กำลังจากพระองค์เมื่อเรามอบความว่างเปล่าเราจะได้ครบบริบูรณ์ และไม่เคยมีผู้ใดเลยที่ต้องผิดหวังไม่มีเลยโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นศิลาที่ถูกทดสอบของพวกเรา ข้าพระองค์จะเข้ามาหาพระองค์ทุกเวลาทุกนาที เมื่อได้อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ข้าก็อยู่เหนือความเจ็บปวด ดังบทเพลงสดุดีที่เขียนไว้ว่าเมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไปขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้าขอวอนพระผู้ช่วยชีวา โปรดอย่าได้ลืมข้า พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปร ดอย่าได้ลืมข้า ขอพระองค์ทรงมีพระเมตตา ช่วยให้ข้าศรัทธา ใจชอกช้ำเพราะมีความบาปนา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกคราโปรดอย่าได้ลืมข้า ข้าหวังพึ่งพระคุณและฤทธา จึงขอเฝ้าภักตรา ทรงบรรเทาทุกข์โดยพระเมตตา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า พระเป็นเจ้าแห่งความสุขของข้า และเลิศกว่าชีวา ทั้งสวรรค์และทั้งในโลกา โปรดอย่าได้ลืมข้า โอ้พระผู้ช่วย โปรดฟังคำข้าวอน พระทรงช่วยผู้อื่นได้ถูกครา โปรดอย่าได้ลืมข้า โปรดอย่าได้ลืมข้า